กลับมาตามคำเรียกร้องนะคะเอาใจสาวกแฟนคลับดิสนีย์กับการผจญภัยไปกับมิกกี้เมาส์และผองเพื่อนใน Disney on Ice Presents Mickey and Friends สุดยอดของการแสดงบนลานน้ำแข็งระดับโลกของเหล่าการ์ตูนตัวดังจากวอลท์ดิสนีย์เตรียมออกเดินทางผจญภัยสู่โลกแห่งจินตนาการอันมหัศจรรย์บนเส้นทางแห่งความทรงจำสุดสนุกไปกับมิกกี้เมาส์และผองเพื่อนอีกมากมายในตอน Disney on Ice Presents Mickey and Friends ด้านครอบครัวของเปิ้ล นาครที่เติบโตมาพร้อมกับการ์ตูนมิกกี้เมาส์นะคะก็ตื่นเต้นที่จะได้ดู Disney on Ice ในรอบ สาม ปีกันเลยทีเดียวค่ะ
ไม่ได้ดูกันมาสามปีค่ะ
เออ
อ่าหลังจากที่อยู่กับ
ใช่
อยู่กับชีวิตของเด็กๆมาตั้งแต่เกิดเนาะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทันทีที่เขาเกิดแล้วก็โตมาเริ่มมีรู้เรื่องเนี่ย Disney on Ice นี่คือสิ่งประจำของครอบครัวเรา
รุ่นเราด้วยนะ
ใช่ฮะ
จุนโตมาก็รู้จักดิสนีย์แล้วนะ จุนชอบถ้าใน part จุนนะ จุนชอบเพราะมันเป็นกิจกรรมรวมของครอบครัว
อ่า
ภายในแค่สองสามชั่วโมงเนี่ย ลูกได้ถามแม่แม่ได้คุยกับลูกคือมันได้คุยกันไม่ได้เป็นกิจกรรมครอบครัวที่มันของจริงอะ่ะ
เออ
แล้วก็มันเป็นจินตนาการสดที่เขาได้เห็นจริง
ใช่
ๆ ไม่ต้องไปเห็นในทีวี ไม่ต้องไปเห็นใน iPad แล้วนี่คือก็เห็นเป็นตัวเป็นๆเขาจะ happy มาก อย่าว่าเด็กเลยเวลาเราไปอะเรายังตื่นตาเลย
ตื่นตา
แสงสีเสียงอะไรพวกเนี้ยคือมันขนลุกไปหมดค่ะ
คิดดูมัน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 สร้างประวัติศาสตร์แล้วก็ประสบการณ์ความทรงจำของครอบครัวเรามาก อย่างเช่นนะฮะพี่ออเนี่ยร้องเพลงเอ่อ Let It Go ใช่ไหมโอ้ยออกรายการตีสิบ
เออ ไหนลอง มามา
ออกรายการตีสิบตั้งแต่เด็กฮะเมื่อสามปีที่แล้วอ่ะ
เต็มค่ะ
อ่า
ออเกสได้เคยคุยกับเกสเคยไปทันเรื่อง
เขาเขาไปแต่จูนว่าเขายังจำไม่ได้
จำไม่ได้
อ๋อ
ใช่
ใช่ ยังเดินไม่ค่อยได้เลยค่ะตอนที่ไป
อ่า
เด็กๆล่ะฮะนอกนอกจาก Frozen แล้วมีชอบเรื่องอื่นอีกไหม
ชอบไหมคะพี่ออ
ใน Disney on Ice อ่ะพี่ออชอบอะไร
มีอะไรชอบอะไรออก้าชอบอะไร
มัวนา
ใช่ พากาชอบอะไรครับ ออก้าชอบโมอาน่า
มัวนา
อ่าแล้ว
ลอกกันบ้านเลย
พี่ออชอบอะไรคะ
ตอบแล้วตอบแล้วตอบแล้ว
ตอบแล้วมัวนา
โมนา อ่า
พี่กูชอบอะไรครับ
พี่กูดพี่กูด
พี่กูชอบอะไร
โมนา
อ่าแล้วออเกสออเกสชอบอะไรคะ
เกชอบชอบอะไรคะ
ชอบอะไรชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
ชอบอะไรคะ
โมนาเอาใหม่ชอบอะไรคะ
ชอบอะไร
นะ
เออ
พูดดี
แมงกุ้งซ่า
เออ
เออ
เอาฝากฝากถึงงานนี้หน่อยเชิญชวนนิดนึง
ค่ะ ค่ะก็พี่ๆทุกคนนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะเคลียร์คิวเลยค่ะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ
ฮะ
ต้องพาเด็กๆไปค่ะนะคะ
Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะ
เมืองทองธานีไปร่วมประสบการณ์และไปเปิดจินตนาการให้กับน้องๆหนูๆกันค่ะ
ทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ